แก่หมดแล้วเห็ดเผาะนั่น แก่หมดแล้วค่ะเห็ดเผาะ ไม่ได้มาดูเลย ที่เห็นเป็นสีเหลืองๆนั่นคือเก็บอยู่ตรงที่กองเผาใบไม้นะคะ เขาเลยแบบ เป็นรอยเหมือนแบบว่าน้ำใบไม้น่ะเนี่ยเห็นไหมแก่หมดแล้ว เก็บไม่ทันแล้วกว่าจะมาจากกรุงเทพ เห็ดเผาะแก่หมดเลยเน่าหมดเลย ขี้เกียจเมื่อย เวียนหัวจะเป็นบ้า <laughs> ได้แค่นี้แหละ เก็บไม่ถึงเก็บประมาณ30 นาที 2-3 จุ่มอ่ะเดินไม่ไหวปวดเข่า โอเคนะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ BKK เก็บคนเดียวนี่ ถอดถุงมือละถอนหญ้าด้วยไม่ได้เก็บอย่างเดียวถอนหญ้า ถอนวัชพืชออกจากต้นไม้ด้วยเห็นไหมกองวัชพืชนู่น กองหญ้าคอมมิวนิสต์ หญ้าแรงมากนะ ถอนหญ้าด้วยแล้วมองเห็ดด้วยก็ได้แค่นี้แหละไม่ได้ตั้งใจเก็บเห็ด ถอนวัชพืชออกจากต้นแดง ต้นไม้แดงเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม Beach kk คนกรุงชอบป่านะคะ บ๊ายบายโชคดีมีสุขทุกท่านนะคะ ไปละเมื่อย <laughs>